ลำดับแรกนี้เนี่ยนะครับผมขอเชิญท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.ระวีหาญเผชิญนะครับ กล่าวรายงานนะครับเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยขอนแก่นครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านธนวัฒน์พลอยโสภณรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านนายกเทศมนตรี ท่านผู้มีเกียรติท่านวิทยากรทุกท่านนะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับเรามุ่งหวังที่จะทำให้เกิดการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเพื่อเมืองขอนแก่นนะครับ เราคงจะทราบว่าขอนแก่นในช่วงเวลาที่ผ่านมา 2-3 ปีมานี้นะครับมีการเติบโตอย่างมากนะครับ มันมีหลายๆเหตุและปัจจัยที่ทำให้ขอนแก่นเติบโตตัวชี้วัดของการทำให้ขอนแก่นเติบโตเนี่ย มีหลายประการนะครับมีทั้งด้านดี ก็คือมีการ ก่อสร้าง นะครับที่พักอาศัยรูปแบบต่างๆเกิดขึ้นแต่ขณะเดียวกันนะครับ การเติบโตของเมืองประชากรก็เข้ามาเยอะขึ้นนะครับ มันจะมีผลกระทบอีกหลายด้านที่ตามมาเช่นรถติดนะครับการขยายตัวของเมืองนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมคิดว่าในรูปแบบของการเติบโตของเมืองขอนแก่นในอนาคตนะครับ ขอนแก่นเป็นเมืองที่ได้เปรียบ กว่าหลายๆเมืองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ แต่เดิมเนี่ยขอนแก่นเป็นเขาเรียกว่า เมืองภูมิภาคหรือศูนย์เมืองศูนย์กลางความเจริญ แต่ณวันนี้พวกเรานะครับในฐานะนักวิชาการเชื่อว่าขอนแก่นเนี่ย กำลังจะก้าวไปสู่การเป็นมหานคร ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะทำหน้าที่เป็น เมืองขนาดใหญ่ของ ในเขตภูมิภาคอาเซียน หรือเขตอนุภาคลุ่มน้ำโขงของเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับในโอกาสการเติบโตของเมือง ที่กล่าวมาเบื้องต้นเนี่ยนะครับ แบบแผนการเจริญเติบโตของเมืองก็มีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของที่พักอาศัย ในเรื่องของ ความเป็นอยู่ของพวกเรานะครับมลพิษนะครับพื้นที่สีเขียวนะครับพวกนี้นะครับมันจะส่งผลทำให้รูปแบบของการเติบโตของเมืองที่จะมีโอกาสกลายเป็นเมืองขนาดใหญ่เนี่ย เปลี่ยนแปลงไปด้วย ในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของเมืองขนาดใหญ่นั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่จะต้องก้าวไปพร้อมๆกันก็คือการวางแผนที่ดี นะครับการเตรียมมือการเตรียมพร้อมสำหรับรองรับการเติบโต หลายๆเมืองนะครับเช่นเชียงใหม่ภูเก็ตก็มีกระบวนการพูดคุยกันเสวนากันนะครับผมคิดว่าขอนแก่นนะครับก็อยู่ ในเวทีที่เราจะต้องมานั่งพูดคุยกันนะครับว่า เราจะร่วมกันทำเมืองขอนแก่นให้เติบโตไปพร้อมๆกัน อย่างสมดุลได้อย่างไร นะครับ ทิศทางการพัฒนาของการเติบโตนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราพยายามจะต้องหาหนทาง ที่ทำให้การเติบโตนั้นเนี่ย เป็นโอกาส ที่เขาเรียกว่า smart growth คือการเติบโตที่สมดุล นะครับและ มีความพร้อมนะครับนั่นผมคิดว่าเวทีวันนี้นะครับก็เป็นเวทีที่เราก็จะมาคุยกันนะครับ เป็นเวทีแรกๆนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับองค์กรร่วมจัดไม่ว่าจะเป็น คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสารคามนะครับการเคหะแห่งชาตินะครับ เทศบาลนครขอนแก่นนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ มีการทำวิจัยนะครับอย่างเช่นมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ทำการทำวิจัยเรื่องของการเคหะหรือที่พักอาศัยครับส่วนมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราก็คุยเรื่องของการเป็นมหานครนะครับเพราะฉะนั้นเวทีนี้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสดีนะครับในการที่เราจะได้มาพูดคุยกันนะครับ ครับในช่วงท้ายนะครับผมคิดว่า ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้ มอบให้ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับได้ ให้เกียรติมาเปิดในเวทีนี้นะครับแล้วก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่ ผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านธนวัฒน์ พรโสพลนะครับมากล่าวเปิดเวทีเสวนาวิชาการและนิทรรศการมหานครขอนแก่นนะครับการเติบโตอย่างฉลาดก่อนก้าวพลาดไม่ทันตั้งตัวนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่านผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านนายก เทศมนตรีนครขอนแก่น ท่านผู้อำนวยการเดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนิดนึง ท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการพัฒนาที่อยู่อาศัยการเคหะแห่งชาติ คุณธนงศักดิ์วิกุล ท่านคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธราวุฒิบุญเหลีย ตัวแทนผู้ประกอบธุรกิจหอพักของขอนแก่นคุณพินิพลประดับชาติ พี่ปิยบุตรผมลัคโน ท่านสื่อมวลชนน้องๆนักเรียนนักศึกษาและก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เนื่องจากว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านมีงานสำคัญ ท่านก็เลยมอบให้ผมมาทำหน้าที่ เป็นอะไรผู้เปิดงานในวันนี้แทนก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้มาเปิดงานในลักษณะเช่นนี้แล้วก็ในบรรยากาศ ซึ่งผมคิดว่าเป็นบรรยากาศแปลกๆนะครับเราเคยสัมมนาอย่างนี้กันเฉพาะในห้องแต่พอมาสู่ลานกว้างๆอย่างนี้บ้างก็คิดว่าได้อารมณ์ ดีเหมือนกัน นะครับหัวข้อที่เรามาพูดกันเนี่ย นะครับ มันเป็นเรื่องที่ สำคัญมาก แล้วก็ผมเองผมก็ในฐานะที่อยู่ขอนแก่นมา4 ปี ก็พยายามพูดเรื่องนี้ มาโดยตลอด ว่าเราพูดกันเรื่องนี้ มากมาย แต่การปฏิบัติ ไม่ค่อยมี ผมจะใช้คำที่พวกเราคุ้นเคยกันก็คือว่านาโต้ เรามักจะพูดกัน no action นะครับแต่ talk only นะครับเรื่องนี้เรื่องความเจริญเติบโตของเมืองเรื่องอนาคตของขอนแก่นเนี่ย เราพูดกันมากมาย ในหลายเวที นะครับ แต่สิ่งที่มันต้องพูดกันมากกว่านี้ก็คือทำอย่างไร จะทำให้สิ่งที่เราอยากเห็นสิ่งที่เราพูดกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นวิชั่นขอนแก่น 2020 ขอนแก่นทศวรรษหน้าเมืองแห่งมหานคร มันจะเกิดขึ้นได้อย่างจริงจัง เมื่อวานนี้คณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ก็มาดูงานที่ขอนแก่นแล้วก็ขอให้พูดเรื่อง ยุทธศาสตร์ของจังหวัดขอนแก่นในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ผมก็ได้เรียนให้นักศึกษาทราบว่า จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้แม้ไม่มี อาเซียนไม่เข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ย ขอนแก่นก็โตจนไม่รู้จะโตอย่างไรแล้ว นะครับผมก็ยกตัวอย่างให้ฟัง นะครับว่าวันนี้ที่ดินขอนแก่นก็ขึ้นไม่รู้เท่าไหร่แล้วคอนโดมิเนียมแสนสิริ36 ชั้นจองหมดภายใน1 ชั่วโมง นะครับ วันนี้เมืองของเราเนี่ยขยายไปอย่าง รวดเร็ว ขยายไปจนน่ากลัวหัวข้อที่บอกว่ามหานครขอนแก่นเติบโตอย่างฉลาดก่อนก้าวพลาด ไม่ทันตั้งตัววันนี้มันไม่แน่ใจว่ามันพลาดไปหรือยัง นะครับมันเติบโตจนมันพลาดไปหรือยังเราเห็นได้ง่ายๆครับ รถติดมหาศาลเลยขอนแก่นวันนี้ ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งได้เห็นว่าเราอาจจะพลาดไปแล้วในบางเรื่อง คำถามก็คือว่า มันยังพอแก้อะไรได้ไหม อะไรที่ยังต้องทำอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะครับว่าให้เราเติบโตแบบ smart นะครับ นะครับให้เราเติบโตแบบ smart เนี่ย เมื่อก่อนอย่างที่อาจารย์พูดเราได้รับบทบาทให้เป็นเมืองศูนย์กลาง ความเจริญในส่วนภูมิภาค นะครับอันนั้นเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งวางบทบาทของขอนแก่นว่าให้เป็นเมืองศูนย์กลางความเจริญในส่วนภูมิภาค ก็คือเมืองที่ นอกจากเจริญแล้วยังเป็นตัวช่วย คนอื่นให้เจริญด้วยเป็นตัวกระจายความเจริญไปอย่างจังหวัดอื่นๆรอบๆด้วยวันนี้เรามองข้ามจุดนั้นไปแล้ว นะครับเราพูดกันว่าวันนี้ขอนแก่นคือเมืองหลวงของอีสาน แล้วก็สิ่งที่เราพูดกันก็คือเรากำลังจะเป็นมหานครของกลุ่มประเทศใน อนุภาคลุ่มแม่น้ำโขง นะครับเรามองกันไปถึงขนาดนั้นนะครับอันนั้นคือฝัน ของขอนแก่นฝันของคนขอนแก่น สิ่งที่ต้องตั้งคำถามคือ ทำยังไงจะทำให้ฝันเป็นจริง นะครับผมได้เล่าให้นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรฟังว่า ขอนแก่นเนี่ย มีงบพัฒนาของส่วน ซึ่งไม่รวมเงินเดือน ของข้าราชการปีหนึ่งหมื่นกว่าล้าน นะครับปีนี้มาเช้าทำตัวเลขเร่งรัดเบิกจ่ายมีเงินมาตั้งจ่ายมีงบพัฒนาอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ย20,000 กว่าล้าน ท่านลองนึกภาพ ว่าถ้าขอนแก่นเป็นบริษัท แล้วมีเงิน นะครับ ของบริษัทขอนแก่นปีละหมื่นกว่าล้าน มันน่าจะทำอะไรได้มหาศาลเลย นะครับ แต่ทำไม มันทำไม่ได้ ด้วยระบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมันไม่เอื้อ ต่อการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เงินหมื่นล้านนี้ได้เลย นะครับระบบงบประมาณที่เป็นแท่ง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 ลงมาของใครของมัน นะครับ เพราะฉะนั้น ผมเลยบอกว่าสิ่งที่สำคัญในวันนี้ มันอาจจะถึงเวลาที่เราต้องพูดกัน เรื่องของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น นะครับคอนเซ็ปต์ที่เราได้ยินกันในวันนี้ที่มันทันสมัยหน่อยก็คือจังหวัดจัดการตนเอง นะครับมันอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องเรียกร้องเรื่องของการปรับรูปแบบการบริหารราชการของจังหวัด ถ้าเราอยากเห็นฝันที่เป็นจริง ผมพูดโดยผมไม่ได้หวงความรู้สึกอะไรเลยครับผมว่าถ้ามันถึงเวลาที่จะต้องเป็นแล้วถ้ามันเป็นแล้วมันทำให้เมืองเจริญได้จริง มันก็ควรจะต้องทำ เพราะถ้าเราไม่รีบ ทำสิ่งที่มันจะตามมาคือการเสียโอกาส วันนี้โอกาสมันอยู่ข้างหน้าแล้ว นะครับโอกาสของอีสานโอกาสของจังหวัดขอนแก่นเนี่ย หลายคนพูดไม่ค่อยแตกต่างกันว่าภาคอีสานเนี่ย คือภาคที่จะนำความเจริญของประเทศไทยในอนาคต โดยมีขอนแก่นเนี่ยเป็นเหมือนหัวรถจักรที่ลากขบวนนี้ไป นะครับ แต่ถ้าวันนี้ สิ่งที่มันเป็นศักยภาพแล้วมันไม่ได้รับการพัฒนาด้วยข้อจำกัดของระบบระเบียบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ มันจะทำให้เราเสียโอกาส นะครับเราเสียโอกาสการเสียโอกาสนั้นสำคัญมาก ผมยกตัวอย่างง่ายๆเราพูดกันว่าขอนแก่นเนี่ยคือเมืองศูนย์กลาง เราคือศูนย์กลางของภาคอีสาน ศักยภาพตรงนี้มันต้องรีบทำอะไรบ้าง ใช้ประโยชน์จากความเป็นศูนย์กลางนี้เป็นศูนย์โลจิสติกเป็นศูนย์นู่นศูนย์นี่แต่ถ้ามันไม่มี นะครับมันไม่มี องค์ประกอบที่จำเป็นต่อความเป็นศูนย์กลางของระบบโลจิสติกเนื่องด้วย ระบบงบประมาณไม่เอื้ออำนวยเนื่องด้วยเราไม่สามารถบูรณาการการใช้เงินได้ มันจะทำอะไรมันก็เสียโอกาส เสียโอกาสยังไงครับอีกหน่อยถ้ารถไฟความเร็วสูงมันเกิดขึ้นจริงๆมันไม่จำเป็นครับพื้นที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะนั่งรถไฟแป๊บเดียวก็ไปที่นู่นที่นี่ได้แล้วความว่าศูนย์กลาง ก็จะเสียโอกาสไปทันทีศักยภาพตรงนี้จะเสียไปทันทีถ้าเราไม่รีบทำเพราะฉะนั้น นะครับผมคิดว่าสิ่งที่ควรจะต้องพูดกัน นะครับฝันนั้นผมคิดว่าทุกคนพอวาดได้ นะครับมหานครขอนแก่นหน้าตาควรจะเป็นอย่างไร นะครับผังเมืองจะจัดอย่างไร รูปแบบควรจะเป็นอย่างไรทิศทางของเมืองควรจะไปทางไหน นะครับมันพูดกันได้ทั้งนั้นแหละครับวันนี้มัน คิดได้หมดแล้วล่ะครับ สิ่งที่ควรพูดกันให้มากคือจะขับเคลื่อน อย่างไร นะครับขับเคลื่อนโดยรัฐ ทำได้ไหม ถ้าไม่ได้โดยรัฐขับเคลื่อนโดยภาคเอกชนได้ไหม วันนี้มันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องพูดกันเรื่องบริษัทพัฒนาเมืองขอนแก่น นะครับโดยคนขอนแก่นลงขันกันเองตั้งบริษัทขึ้นมานะครับพัฒนาแล้วใช้หลักของ PPP นะครับ อะไรเขาเรียกภาษาอังกฤษมันเรียกอะไรหลักพวก partnership อะไรเนี่ยนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้แต่มันภาษาเขาใช้คำว่า PPP คือการลงทุนร่วมกัน นะครับการเป็น partner การเป็นอะไรกัน มันอาจจะต้องคิดกันในเชิงอย่างนั้นให้มากขึ้น อย่ารอรัฐ นะครับรอรัฐเนี่ยระเบียบมันเยอะ ข้อจำกัดมันเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดกันในวันนี้นะครับมันเป็นเรื่องสำคัญ นะครับมันเป็นเรื่องสำคัญเมืองความเจริญของเมืองเป็นเรื่องสำคัญ ไม่แพ้เรื่องของการเจริญในภาคชนบท นะครับอย่าไปมองให้เมืองเป็นเรื่องของคนรวยไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับอย่าไปบอกให้ถ้าเราพูดแต่เรื่องของเมือง เราก็ไม่ดูแลคนในชนไม่ใช่ครับมันต้องดูไปทั้งสองอย่าง นะครับต้องดูทั้งเมืองและต้องดูทั้งชนบท นะครับทำอย่างไรจะทำให้เมืองกับชนบท ก้าวไปอย่างสมดุลกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากกว่า นะครับผมก็คงมีเรื่องที่จะถือโอกาสในคราวที่มาพูดเพียงเท่านี้ขอกราบขอบพระคุณทางคณะผู้จัดที่ได้เรียนเชิญให้ทางจังหวัดมาทำหน้าที่เปิด นะครับงานในวันนี้ก็ขออวยพรให้การจัดงานในวันนี้ ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการวันนี้เราโชคดีนะครับได้วิทยากรที่มีชื่อเสียงหลายท่าน มานะครับได้คนที่มีประสบการณ์จริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกเทศมนตรีซึ่ง ก็ นะครับเป็นที่รับรู้กันทั่วไปว่าวิชั่นขนาดไหน นะครับผมแต่ท่านรับปากกับผมไว้แล้วครับว่าอีก4 ปีข้างหน้าท่านจะเอาผมเป็นผมเกษียณท่านจะให้ผมเป็นรองนายกเทศมนตรี เพราะว่าไม่เช่นนั้นผมจะสมัครแข่งกับท่าน ครับท่านเลยบอกว่ารีบให้ผมเป็นรองนายกเทศมนตรีก่อน นะครับท่านจะรับผมเมื่อผมเกษียณเป็นรองนายกเทศมนตรีถึงวันนั้นไอเดียคงกระฉูดกันมากกว่านี้นะครับครับก็คงได้เวลาสมควรแล้วครับผมขออนุญาตเปิดการเสวนานะครับในบรรยากาศที่อบอุ่นในหัวข้อมหานครขอนแก่นเติบโตอย่างฉลาด ก่อนก้าวพลาดอย่างไม่ทันตั้งตัวบัดนี้ครับขอขอบพระคุณครับ